นี้ไว้ใจบังเอียด บังหมัดสูตรอีลุงตุ้งเน่งบังเอียดจะทำให้หักว้าย ว้าวว้าวว้าวหลักฐานคาหัวบังเอียดไม่เกี่ยวบังเอียดไปก่อนทุกคนบอกว่าโทนี่ทำนะ
Sorry ass DJ.
จูสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนว่าวฝรั่ง นี่บังเอียดพาเสื้อไม้บังหมัดเสื้อหมัดเสร็จแล้วทุกคนเหนอใครที่ยังไม่ได้เสื้อก็บอกเลยว่าต้องสั่งให้เร็วนี่เห็นไหมสวยไหมตัวนี้จัดไปแล้วหนึ่งตัวเห็นไหม
หันหลังด้วยทีนี้
บอกเลยหันหลังด้วยหันหลังด้วยเห็นไหม ใครที่อยากได้เสื้อบังหมัดนี่รีบสั่งให้เร็วเพราะรอบแรกสั่งมา 3,000 ตัวยังหมัดหมดแล้ว ให้ตายแต่พระเจ้ามันรวดเร็วจริงวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูเซียนว่าวลูกศิษย์มือขวาของบังหมัด ว่าเขาทำว่าวได้หรือยังทำว่าวอะไรมั่ง ก็คือหันมาก่อนตัวนี้ เซียนว่าวรัสเซียใช่ไหมถูกไหม ถูก ทักทายเป็นภาษารัสเซียหน่อย เอาแข็งๆตัวนี้แบบดังแข็งดังวังชัด
Привет.
ไอ้เหล่าขี้เกียจขี้เกียจล่ะ
А?
ไอ้นะ привет
Привет.
Привет พรีเวียตแปลว่าสวัสดี แล้วถ้าขี้เกียจอ่ะ
Ленивая жопа.
ลิงยูเอโลโฮปะละกิแหลงยาวทำไรบอกขี้เกียจกระจอก โอเคเดี๋ยวเรามาดูลูกพี่โทนี่กัน
อย่าตี้อย่าตี้เดี๋ยวติดกรอบ
เซียน อ๋ออยากดูติดกองไม่พื้อ โทนี่อายุเท่าไหร่แล้ว How old are you
11 จะ12แล้ว
11 12ภาษารัสเซียเลยเดี๋ยว FC บางเหตุฟังไม่รู้เรื่องพวกนี้มันเก่งรัสเซีย
จริงเหรอ
ภาษาไทยพวกนี้มีฟังไม่รู้เรื่อง
Мне 11, скоро будет 12.
ไม่ได้ยินเรื่องเป็นโกริบนาเข้าใจไหมโอ้พวก FC บางเหตุตึงทั้งเพมานี่มีจะพามาดูเซียนว่าวฝรั่งเอ้ยไม่ใช่เซียนว่าวรัสเซียจากประเทศรัสเซียมาฝึกกับบังหมาดประมาณ18 ปีนะ กี่ปีนะ18นะ อายุเท่าไหร่นะเมื่อกี้11แต่ว่าฝึกมา18โอเคฝึกก่อนเกิดเนาะโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าลูกพี่นี้ทำว่าวอะไรไปแล้วยังบ้าง ลูกพี่ตัวนี้
ครับ
แล้วทำว่าวมากี่ตัวแล้วครับตั้งแต่เกิดมา
เกิดมาตัวเดียว
เฮ้ไม่ใช่เลยบังหมาดขายไปเยอะเลยในช่องนู้น ทำมาได้กี่ตัวแล้วเปล่า ว่าลาใบทำกี่ตัวแล้วลาใบ
สอง
ลาใบ
ตัวเดียวแต่ว่าอีกตัวนึงมึงหวานให้
อ๋ออะไรวะ โอเค แต่ว่าตัวทำตัวหนึ่งตัวที่บังเอียดเอาไปโชว์ใช่ไหม ตัวที่ว่าขึ้นหมดเปลือกที่แข่งกับความมาใช่ไหม โอ้นู่นไงทุกคน
สองตัวแล้วตัวนี้มีสองตัวละไป
นี่ทุกคน
สูตรอาจารย์โดยตัวหนึ่ง
ไหนตัวไหน
ตัวนึง
ตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้มึงมาทำให้
ถือตัวนี้ นี่ทุกคน
ทำไมไม่เอาตัวสวย
ไหนตัวรวยเรา แล้วตัวนี้ไม่รวยเหรอ
ในกระเป๋า
อ๋อตัวนี้แล้วตัวนี้ใครทำ
ตัวนี้บังหมัดทำบังหมัดทำทั้งสองตัวเลย
อ๋อแต่ว่าตัวนี้ช่วย
แต่ให้ตัวนี้ช่วยเรา ช่วยให้มีประสบการณ์
โชว์บนานโชว์บนานมาดูของตัวนี้
เดี๋ยวชูให้
ตัวนี้ทำว่าวลาใบมา2 ตัว ช่องบังเอกก็จะมี sound effect เยอะหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าลูกบังเอกกำลังฝึกตีกลองอยู่ด้านล่าง นู่น
หางสีแดงด้วยเหรอของตัวนี้
หางสี
น้ำเงินเหรอ
ตอนนี้บังหมาดแชมป์ว่าวลาใบได้ไปสองสมัยนะครับทุกคน
ไม่เห็นอ่ะ
นะทุกคน
มีไหมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นู่นจำว่าวตัวเองไม่ได้แล้วตัวนี้เรียบร้อย
ใช่
ไม่ใช่นั่นหางแดง
นี่หางแดงเหรอวะ
กระเป๋าไม่กระเป๋า
กระเป๋ามวยด้วยเนาะ
กระเป๋าไหม
แล้วตอนนี้ลูกพี่ตัวนี้กำลังทำว่าวอะไรครับ
นก
แล้วว่านกพี่ตัวนี้ทำกี่ตัวแล้ว
ไม่จะทำว่านกสูตรนี้
อ๋อลูกพี่ถือตัวนี้ถือตัวนี้ถือ อ๋อตัวนี้จะทำว่านกตัวนี้แกะสูตรกับบังหมัดใช่ไหม
ไม่ สั้น
มันเล็กกว่า
เล็กกว่า
ไม่หมัดแรงสูตรให้
อ๋อแปลงสูตรคืนนี้ฝึก
แล้วตัวนี้ผูกเอง
จากที่ว่า
แล้วมันก็ช่วยเรา
ทำว่าวลาใบแล้วชนะของมันแล้วจะทำว่าวอ๋อนู่นมาแล้วมาแล้วทุกคน มาแล้วมาแล้ว
นี่ตัวสวย
นี่
สูตรอาจารย์ดอย
สูตรอาจารย์ดอย
ฮ่า
โอ้ ไม่ธรรมดา
ยกขึ้นดีมึงอย่าดู
ตัวนี้พาไปแข่งแล้วยังอ่ะ
แข่ง
ชนะไหม
ไม่แข่งดี
เดี๋ยวก็แข่ง
ชนะไหม
เรือเกาะกลาง
อ๋อตัวนี้จะไปเกาะกลาง
มัน
สวยโอเคมาตั้งไว้ตัวนี้สองตัวแล้วเนี่ยสองตัวนี้นะที่พี่ตัวนี้มีส่วนร่วมในการทำแล้วก็พาไปขึ้นโชงแล้วนะ โชงแล้วก็มันชนกี่ขั้นได้อะ
ไม่ชนกันนึงมันเอากระดูก
ไม่ชนขั้นนึงดิ
ยังไม่ได้วาง
กระดูกมันหัก
สวย
กระดูกหัก
กระดูกอังได้ก่อน
ใช่
นู่นทุกคนมังหมัดกำลังทำเอาตัวใหม่
โดนพายุ
แต่ว่าที่สำคัญก็คือเสื้อสวยนะทุกคนใครไม่สั่งนี่คือเสียใจใครจะสั่งก็ทักไปสั่งบังหมัดได้เลยบังหมัดจะออเดอร์ครั้งละ80 ตัวนะทุกคน
ไม่ถึง
ไม่ถึงอะไม่รู้เลยไม่แน่นะบังหมัดเนาะเซียนว่าวก็สั่งทีเป็น100 ตัวดู นี่ทุกคนนู่นบังวิกใส่อยู่นู่นสีขาวสวยไหมบังวิกดูดิ หันหลังหันหลังวิกหันหลัง โอ้โหยังสวยทุกคนเจ๋งเป้ง นี่ตอนนี้ลูกพี่ตัวนี้ ทำว่าวนกสูตรแข่ง ตอนนี้เหล่าไม้มากี่วันครับตอนนี้
สอง
เหล่าไม้2 วัน อ๋อถ้านั้นทำเงียบจะถ่ายตอนมัดนี้น่าจะ3 วันข้างหน้าค่อยมาถ่ายใหม่ไปนั่นเลย นี่ทุกคนเดี๋ยวหลายคนหาว่าบังมาช่วยทำในวันนี้เรานะมาดูกันว่า
ดูแต่
ดูเอาเองว่า
ไม่ตัวหลังนี้บังหมัดจะให้ลองวิชาแล้วไง
หมาในทำเองมั่ง
แรกๆบังหมัดช่วยเลย
ใช่จะได้รู้ว่าตรงไหนมันทำยังไงเคล็ดลับ
จะพัฒนาไปได้แค่ไหนแล้ว
นะ
หมัดจะนั่งดูอยู่ติดๆแบบติดๆ
ใช่ นู่นแล้วก็บังหมัดพัฒนาอีกแล้วทุกคนนู่นทำอะไรด่าไม่รู้ทุกคนนู่นนู่นเห็นไหม แล้วนู่นกันนู่น โอ้โหแต่ว่า sound effect เสียงดังมาเยอะนะ โอ้โห
สาวเอฟเฟกต์เลยนะ
โอ้ย
ลูกศิษย์บังเอียดนะ
มัน
น้องวิปกรานนะ
นี่ตอนนี้ก็ผ่านไป80 วันแล้วพี่ตัวนี้รับล่ำเป๊กเล็กไม่ใช่ตี อธิบายเป็นภาษารัสเซียได้ไหมตัวนี้ ว่าตัวนี้ว่าอะไร
ได้
เมสนีจะเป็นสมรโฮยเป็นเฮสเป็นสมรโฮยไป
ภาษาเอเลี่ยนครับ
อ๋อภาษาเล่น นี่ทุกคนลูกศิษย์มือขวาของบังหมาด
เก่งแล้วเดี๋ยวนี้เริ่มเก่งแล้ว
มันเก่งแล้ว
เก่งกว่าไอ้ตูน
ใครที่ยังไม่รู้จักพี่ตัวนี้ก็ไปดูได้ในซูเปอร์เทนนะซูเปอร์ฮันเดนะ พิมพ์ว่า
ฮะ
อะไรพี่ตัวนี้
โทนี่ซุปเปอร์เทน
ฝรั่งซุปเปอร์เทน
ฝรั่งซูเปอร์เทนมันจะขึ้นเลยใช่ไหมมันขึ้นบังเอียดลาวแล้วพอพิมพ์ว่าซูเปอร์เทน พอบังเอียดเซียนทุกอย่าง
พ่อบางอย่างซุปเปอร์ฮันเดรด
ซูเปอร์ฮันเดใช่ไหมมันก็ยังรู้เลย
มา บางอย่างแต่ซุปเปอร์ฮันเดรด
ใช่ โอเค นู่อาจารย์นั่งเราอยู่ตรงนู้น นี่ลูกศิษย์นั่งรับอยู่ตรงนี้
นี่นี่
นู่ไอ้โจของโอ้โหนี่ได้ไหมไปไหมได้ลาว
ไม้ไผ่บนยอดเขา
ไม่บอกใคร
ไม่บอก
บอกเลย นี่ถ้าได้แชมป์ตัวนี้ไม่เผยนี่ไม่บอกใครลาว
ไม่บอก
บอกเลย
รอบนี้รู้เรื่อง รู้เรื่องทุกรอบ
ใช่ทุกคน นี่ ตอนนี้พี่ตัวนี้ตั้งใจในการมัดอยู่นะครับเราต้องใช้เวลาให้พี่ตัวนี้มัดสัก80 วันนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าพี่ตัวนี้ใช้เวลาไปกี่วัน ตัวนี้ทำหน้าตกใจหน่อยเดี๋ยวนะบอกพี่ไปนั่งตรงนู้นนั่งตรงนู้น นั่งตรงนั้นนี่ดีเดี๋ยวมัน
ตรงไหน
นั่นเดี๋ยวมันที่มันจะนั่ง
อ๋อ
ไปนั่งแล้วก็ใส่0.5วิ
หยุด
นี่ทุกคน นี่คือเป็นว่าวแข่งของลูกพี่ตัวนี้เองนะ สองตัวที่ ลูกพี่ตัวนี้ทำกับบังหมาด ก็เขาใช้ใจในการทำนานนานไหมพี่ตัวนี้นี่ โอเคแต่ว่าบังเอียดเรื่องเซียนว่าวเพื่อนแล้วก็เรื่อง ตำมะโหนี้ไว้ใจบังเอียด
มันปลื้มเราเกียรติ ทำอะไรคนแต่กล่าว
ไม่รู้ที่ ตัวนี้โกรธแล้วโกรธแบบ ด่ามันภาษาเกียร์เลย
การโกรธ
เอาพร้อมนะพร้อมเอาใหม่นะ ยาวหัวนะเอาวิกถ่ายยาวเลยนะ พร้อมเลยนะตัวนี้ทำนานไหมครับนี่ชุดนี้ หลายปีเนาะ ตั้งใจมากเลยใช่ไหม ภูมิใจไหม ตายแล้วยาวหัวแล้วโกรธแล้วโกรธ เดี๋ยวทุกคนนี่มึงจะทำลายว่าวพี่ตัวนี้ คือเขาตั้งใจทำมากเลยทุกคน มันไม่ ตายแล้ว ตัวนี้โกรธอีตาโกรธแบบ ซ้ำเศร้าเศร้านั่งนั่งนั่งมันเงียนั่งยองนั่งยอง ในหน้าเงียไว้ในหน้าทำหน้าโกรธไว้
ตัวนี้
มาดมันไม่โกรธ
โกรธโกรธหน่อยบอกว่าโกรธนะบังเอียดดิ
เอา
บอกบังเอียดดิ
เป็นภาษาไทยก็ได้เอาโกรธภาษาไทยได้ วีบมันวีบตามเบอร์เวลาตัวนี้วีบ
บอกว่าโกรธแล้วบังเอียดพูดเลย
นี่หูหมดแล้วนี่ไม่โกรธมั่งเลยนี่ฮะ โลนี่ทุกคนนี่เป็นว่าวที่ตัวนี้ตั้งใจทำเลยนะ นี่มันเหยียดลายวันนี้แล้ว
ไปคือลาไปเลย
ช่วยลอยให้
เอา
<laughs>
คอนเทนต์บังเอียดพังหมด เฮ้
มาช่วยลาย
ไม่ใช่ให้มาช่วยไล่คือให้แบบว่าเพราะว่าโทนี่พอบังเอียดพังแล้วโทนี่ฮัสบิสเบรบัวซีเบร ออกพระมากันไม่ได้อันตรายมันดูเป็นอันตราย เอาเงียบพังนะ
ผ่านมันเยอะเลย
โกรธนะ
พูด
โกรธ
เอาดาแบบภาษารัสเซียได้ไหมดาแบบเฮ้ย
Зачем ты это сделал?
ฮือโทนี่ด่าแล้วทุกคนเนี่ยบอกแล้วว่าวย้ายติดมือบังเอียดมันจะพังมันแบบนี้ทุกคน
นี่กุญแจรถตี
โอเค ผมมาเขียวติดแล้ววันนี้
มัน
โอ้โหลา โอเคทุกคนไม่พังเลยเบื่อ แรงยากพังว่าวมาเหรอ นี่ไหมของมันอันนี้เหรอ อันนี้ไหมของมัน
นี่มึงทำหักเลย ต่อให้มันติดก่อนต่อกาวร้อนหน่อยๆแล้วก็ทำให้หักเลย
โอ้เนี่ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มันหักอยู่แล้วไง ให้ต่อกาวร้อนก่อนแต่เดี๋ยวขยับมันรูด
อย่ารมจริงแรงหมัดเรา
แล้วก็หักเลย
ได้
เนี่ยบังหมัดเดี๋ยวบังหมัดกลับมาค่อยตกค่อยว่าบังเอียด
นี่นี่วางแผนกันแล้วก็ถ่ายคลิปกันนะตอนวางแผนโอเคสวยเฮ้ยทุกคนเป็นว่าวแข่งมึงหมัดชูดอีลุงตุ้งเน่งมึงอยากจะทำให้หักเว้ย ว้าวว้าวว้าวจอมพังก็คือบังเอียด หักเลยตัวนี้ บังหมัดรู้เลยยังนี่ เอาถือไว้
ไม่เกี่ยวครับ
โทนี่ทำ หลักฐาน
ไม่มีฝีมือครับ
คาหัว บังเอียดไม่เกี่ยวเอียดไปก่อนทุกคนบอกว่าโทนี่ทำนะ ไปโอน ได้สวยครับผมโอเคสวย